อ่ะพี่อ้ำอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เจอบีมาติกา
แม่บีมาติกา
แม่บีอ่าหลายคนถามว่า
ขอพร
เออขอพรจากแม่บี
คือจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะคืออ้ำไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยพอแม่มามาติกาไม่รู้เรื่อง
กาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้
วันนั้นทุกคนก็แซวว่าถ่ายรูปกับบีเพราะอ้ำรู้จักบีอยู่แล้วก็ถ่ายไปแต่ตอนนั้นเขาก็พูดแซวๆก็ยังไม่ get เท่าไหร่ก็คือมาตอนหลังว่าอ๋อเขามีการขอพรว่าถ้าเกิดขอกับพระแม่บีมาติกาจะได้แฟนคือตอนนั้นอ้ำไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า จ้ะ
ก็ถ่ายรูปเขาบอกอ่ะถ่ายรูปก็ถ่ายกัน
แต่ยังไม่ได้ขอใช่ไหมครับณวันนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ขอแต่คิดว่าพระแม่ต้องทำงานได้แล้ว
อ่ามีมีมีบอกมีบอกไปไหมคะว่า
ไม่ได้บอกเพราะว่าอ้ำไม่รู้ว่าเขามีฉายาเล่นอย่างนี้
เออ
อ่
เพราะอ้ำไม่ได้ดูข่าว
อ่า
ทราบไหมครับวันนั้นน่ะไม่รู้เรื่องเขามา
า
ไม่เป็นไรตอนนี้เขารู้เรื่องแล้ว
ก่อนเลย เออ
อ่า
บอกบอกหน่อยไหมคะว่าแนวเรายัง
บอกบอกคำนี้เลย
เล็บเล็บเราเล็บที่เราไปยื่นที่เราไปยื่นกับแม่พระ
ไงอยากให้หาเอออยาก
เขาต้องรู้เขารู้
แม่
เขารู้
อ๋อ
เขารู้เขารู้แล้วว่าเราแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แสดงว่าต้อง
ก็คือให้พี่บีทำงานได้เลยตอนนี้
เพราะว่าพ่อแม่ต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนั้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปีใหม่ปีใหม่ไม่เปลี่ยนแนวไม่เปลี่ยนสเปคไม่เปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับพี่
<laughs>
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ้ำ เออ
เออเฮ้ยสเปคเดิมนี่เหรอ
ก็คือตีตี ตีตี
ตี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 
อาจจะเพิ่มของคนดีขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
อยู่ด้วยกันได้
เอ
นานๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ
จะไปดูดาวทหารทะเลเหรอแม่
ไม่ได้ชอบหล่อมากนะ
อ่า
บางคนต้องคิดว่าชอบแบบหล่อมากไม่ใช่
ค่ะเออ
เออ ปีมังกรมันเหงาไหมครับพี่อ้ำสำหรับตัวเรา
ไม่เคยเหงาเลยอ่ะ
ไม่เคยเหงา
เออ
มีมีความตั้งแต่โควิดมาคืออยู่บ้าน เมื่อก่อนไม่ใช่คนอยู่บ้าน
จ้ะ
อืม
ออกทุกวัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเออเรามีความสุขนะเราได้ทำหลายๆอย่างที่เรา
อ่า
อ้ำไม่เคยทำอ่ะอยู่บ้านเลี้ยงต้นไม้เอ้ยปลูกต้นไม้
เออเออเออ ค่ะ
อยู่กับน้องหมามีเวลาให้พ่อแม่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือสบายใจกันอยู่บ้าน สุด
ก็มีความสุขก็คือออกไปบ้างไปทำงานเสร็จแล้วเราก็รีบที่กลับบ้านเมื่อก่อนจะไปเที่ยวต่อกับเพื่อน
อืม
อืม
ตอนนี้ไม่เคยคิดจะไปไหนเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นวันนี้ความโสดกับการมีคู่เรา balance ยังไงหรือว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ความโสดกับการมีคู่ก็มันไม่มีคู่มันจะ
ใช่ครับ
balance ยังไงอ่ะ
ชอบชอบชอบยังไงชอบยังไง
ไม่หมายถึงความโสดหรือชอบการมี
ๆชอบแบบไหน
ชอบแบบ
แฟน
มากกว่ากัน
ไหนมากกว่ากัน
เพราะเห็นพี่อ้ำบอกว่าใช้กิจกรรมกับในครอบครัวเราชื่นชอบมัน
เออ เออ
คือถ้าแฟนมา คล้ายๆกันก็ดีแต่ถ้าได้ไม่คล้ายกันไม่มีดีกว่าเพราะว่ามันเหนื่อย
เอ อ อ่
ก็คือต้อง
พี่แอ
า
สวย
มรู้ไหมครับว่าวันนี้ตาเราเป็นประกายมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
วิงวิงมันวิงวิง
เฟรชเหรอ
มันมีออร่า
เออ
เออ
หรือว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วอุ้ยถามตรง
ไม่มี
อุ้ย
อ่า
ไม่มี
อ่า
ขอถามขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับมัน
เกลียดเกลียดตี
อ่าแต่ว่าคนจะ แต่คนจะมองว่าแบบว่าเออพี่อ้ำยังไม่มีแฟนก็เลยมองเป็นไอดอลว่าเออฉันก็อยู่เป็นโสดได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อยู่เป็นโสดก็ได้
จริงๆมีมันก็ดีถ้ามีแล้วแบบว่ามันคุยรู้เรื่องแล้วก็พูดไปในทางทิศทางเดียวกันเข้าใจตรงกันไปไหนไปด้วยกัน
เออ ค่ะ อืม เออ
เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันดีแล้วดีกว่าสิแต่ถ้ามันไม่มีอย่างนั้นน่ะมีแล้วมันปวดหัว
เออ
แล้วสรุปพี่อ้ำอยากมีไหม
อ่า
อ่ะ
แต่ตอนนี้อ้ำสบายดีแต่อ้ำกลัวว่าถ้าเข้ามาแล้วขอให้ดีอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ย
เออ
โอเคค่ะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ขอให้มีแล้วดี
แต่ถ้ามาเริ่มต้นใหม่ว่าเออ เขาจะปรับปรุงตัวต่อไปนะไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาปรับปรุงเอาแบบดี
เอาที่ทุกคนรู้มาก่อนว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเพียบพร้อมมานิดนึงถูกไหม
เออแต่ว่า
ไม่ต้องเพียบพร้อมนะไม่ชอบคนเพียบพร้อม
แต่ว่าคนก็
ดาบพอยยิ่งดี
เออ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปถ้าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วงานแต่งเมย์หลายคนก็เห็นภาพแล้วเชียร์แบบอุ้ย
เชียร์
มีปีที่แล้วอ๋อปีเดือนที่แล้ว
เออปีปีท้ายปีท้ายปี
เออ
หลายคนก็งงอ่ะ
เชื่อ
อาจจะมี return ไหมเขาถาม
เขา
คงว่
เออนิด
ตี
า
นึง
ถามครับ
พี่เอ
ไม่ใช่เขาถามไม่ใช่ไม่ใช่ตีถามเขาถามพี่เอเป็นคนชงพี่เอถ่ายปุ๊บปุ๊บ
มีมี เออ
เออพี่เอชงหนักมาก
เออ เออ
พี่เอไม่ได้ชมหรอกพี่เอเป็นคนแบบ มองโลกในแง่ดีไปทุกอย่าง
เออ
เออ
มันเขินไหม
แล้ว
แล้วแล้ว
มันจังหวะนั้นมันรู้สึกยังไงบ้างพี่อ้ำหรือมันผ่านไปแล้วสบาย
วันนั้นที่ได้เจอ moment แล้วหลายๆคนประทับใจแบบมีเสียง
ทำไมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย
<laughs> เราแกล้งเขาเยอะนะวันนั้นนะพี่
เออ
ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
เราอยากให้เราเห็นว่าประตูแรกประตูสองประตูที่ผ่านมา
อืมอืม
มันไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อ่า
เออ
เป็นการทายนู่นทายนี่ธรรมดา
เออเออ
อ่า
เราอยากให้รู้สึกเจ้าบ่าวรู้สึกว่าได้ออกแรงหน่อย
อ่
อ่
เออ
า
า
active หน่อย
ได้ออกแรง
ก็คือเราสร้างสีสันให้เขา
อ่า อ่า
คือเราประตูสุดท้ายแล้วเราคิดว่าเออ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเพิ่งรู้วันนั้นนะคะก่อนหน้าเริ่มงานนิดเดียวว่าใครจะเล่นเกมอะไรกันแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อุ้ยมันไม่มีตื่นเต้นเลยอ่ะเราขอตื่นเต้นเลยเพราะเราเพิ่งโดนเพื่อนแบบเซอร์ไพรส์เรื่องเรื่องเออเพลง องค์เทพสามตามาเราก็รู้สึกว่าเออมันตลกดีอ่ะแล้วก็ให้แบบว่า
องค์เทพจำตา เออเออ
เจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นมันคงตลกดีอะไรเงี้ยก็
ก็ได้เห็นว่าเขาเต้น
ใช่ค่ะก็ก็เริ่ม
อืม
เพลงนั้น
สะใจไหมคะ
แล้วเห็นเป็นยังไงพอเขาเต้นแรงขนาดนั้นเต็มที่เรา
เราสะใจเรา
complete มาภารกิจแบบอืม
ประทับใจ
ไม่ได้ขนาดไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เป็นสีสันไป
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็เป็นไวรัลมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือ
ก็ไปน้องพีทน้องพีทเขาอยู่ด้วยไงไปเห็น
อ่า
เออ
เขาแล้วก็เจ้าบ่าวเขาก็แบบ คือทุกคนงงไม่รู้จักเพลงนั้นมาก่อนไงก็ต้องเปิดกันตอนนั้นคืออันจริงๆก็ไม่ได้เห็นเต็มๆนะก็มาดูวันนั้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับ
เออ
พี่อ้ำครับ
เออ เห็นเห็นที่เขาเชียร์กันไหมคะ
เชียร์ว่า
เห็นที่เขาเชียร์กัน
เชียร์ความให้รีให้ย้อนให้อะไรอย่างเงี้ย
เชียร์เออจะกลับมา return อะไรเงี้ย
ตาย
แต่
ตาย ตายเลย
แม่อุทัยอุทัย
อุ้ย
อุ้ยตายเลย
อุ้ย ดูจัดฟิล
ใจหายเลย
อุ้ยตายละ
เออ
ไม่ไม่น่าจะ
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นถามเรื่องถึงกระแสละกันตรงนี้ยังไงบ้างพี่อ้ำมองยังไงบ้าง
กระแสอะไรคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ถามอะ
กระแสกระแส
กระแสไวรัลที่คนพูดถึงกัน
กระแสไวรัลที่บอกว่าเอ้ย
เธอก็ไม่พ้นเรื่องนี้แหละ
เออ
เราอยากให้อยากให้พี่อ้ำมี
เปลี่ยน
เออ
แฟน
เออ
เนี่ยหลายคนรอไปงานแต่งงานเนี่ย
เออ
จริงๆอันนี้พูดจากใจ
หน้าตาเชื่อถือได้
พี่อ้ำครับมันมีหมอดูทักอะครับบอกว่าพี่อ้ำอะในเดือนมิถุนายนจะเจอหนุ่มนักธุรกิจเขาฟันธงไปเลยหมอดูชื่อดังแล้วเขาบอกว่าเสน่ห์แพรวๆมาเหนือเมฆครับ
คุณยังไม่เธอเลย
ก็ต้องมีหมอที่แม่นและไม่แม่น
เออ
ต้องมีคือแต่ไม่รู้ว่าอันไหนก็คือดูมาทุกปีก็ลองไปหา ก็มี ไม่แม่นบ้างไม่แม่นบ้างอะก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะแม่นนะคะ
อืม
แต่เราเชื่อหมอเรานะ
แต่ว่าเราเรา เราฟังไว้หูไหมครับหรือว่าก็เอาเก็บมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอ้ำดูจะดูกับเพื่อนกับพระ
อ๋อ
ที่ประจำเพื่อนอ้ำแบบ
อืม
หมอดูก็จะดูกับเพื่อนแม่นไม่แม่นก็ไม่เป็นไรก็ดูกันขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแล้วหมอดูของเพื่อนเพื่อนหมอดูบอกว่าปีนี้เราจะมีความ
อืม
เขาก็บอกจะมีทุกปีอ่ะ
รักไหมครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ เออ
อาจจะแค่มีความรัก
อ่า
เออ
แต่รู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากมีแฟนอยากมีคู่ตรงนี้เรารู้สึกไงที่เขาเชียร์ทุกๆปีเลย
เขาคงเห็นใจอะเนาะอยู่มาขนาดนี้แล้วยังไม่มีคู่กับเขาสักที
ไม่เขาเสียดายความสวยเราไงเราต้องมีแฟน
นั่นน่ะสินะ
อ่า
นั่นน่ะสินะ
อย่างอย่างอย่างกระแสของไฮโซนินคุณนินก็กลับมากับพี่อ้ำอีกเพื่อนจริงๆเนาะเออ
เป็นเพื่อนกันจริงๆ เป็นเพื่อนจริงๆนะเดี๋ยวจะไปต่างประเทศกันก็เป็นเพื่อนจริงๆนะไม่ต้องมาบอ
เออ จริง
เออ
อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อน
กว่าโอ๊ย แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาคือเพื่อนกันหมดนะครับพี่อ้ำ
ใช่ใช่
แต่หลายคนก็เริ่มจากเพื่อนนะพี่อ้ำ
อ่ะ
อุ้ยหนูตกหนูขอโทษ
อุ้ย
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
รอดูดีกว่าเนาะเออ
ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างพอตอนไปเห็นพี่แอฟเขามีแฟนเรารู้รู้สึกยังไงบ้าง
ได้
เห็นบอกตั้งเป้าเลยปีหน้าต้องมี
ปีหน้าจะมี
เออ โอ้ปีนี้แล้วปีนี้แล้ว
คือที่ผ่านมา
ปีนี้ไม่เอาเหรอ
ที่ผ่านมาจะบอกเลยว่าไม่ได้อยากมีเลยเพราะว่าเข็ดที่ผ่านมาก็มันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีดีกว่าแล้วมัน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
สบายใจแต่คิดว่ามิถุนาหน้าจะมีแฟน
เออ
ทำไมต้องมีทุนเราเรา
อุ้ยเออ
ทำไมทำไมเพราะเพราะเพราะเลิกอะไรพี่อ้ำมันคือ
อ้าวแปลว่าเจอ
ไม่
เลิกอะไร
แปลว่าเจอ
ก็ต้องกับหมอดูที่บอกนะ
หมอปลายอะครับเขาทัก
อ๋อเหรออาจารย์ช้างเขาบอกว่าอาจารย์ช้างบอกอ้าวปีนี้จะมีอะไรดีๆขึ้นมานะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่าแส่ดงว่าคู่ของพี่แอฟก็เป็น
เพราะอาจารย์ช้างไม่เคยพูดเลยว่าอ้ำจะมี
อ๋อ
อ๋อ
เพราะอันนี้ก็ทักเหมือนกันว่าพี่อ้ำอาจจะได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
เออ
ตัวเดียวเองเหรอคะ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นแบบว่าตัวใหญ่แบบว่า
กุ้มใจเลยเหรอคะ
ตัวแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออตัวเดียว เออ
แต่ต้องเด็กเหมือนพี่อ้ำไหมคะ
ฮะ
ต้องเด็กไหมคะ
ก็เด็กเหมือนพี่อ้ำ
โอ้ยไม่รู้เลยอ่ะเอาพูดอะไรก็เครียดไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ขอให้เข้ากันได้ก็พอแล้ว
อ่าแสดงว่าคู่พี่แอฟก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกแบบว่า
มึงเขิมมึงเขิม
อืม
อยากได้เก้าอี้ข้างๆข้างๆต้องมีปีหน้า
มิถุนะ อ่า
เป้าหมาย
ถ้าไม่มีเราก็จะไปเอาเพื่อนกระเทยมานั่ง
อ่า อ่าระหว่างกับระหว่างกระเป๋ากระทองเราอยากอะไรตั้งเป้าปีนี้ไอ้ยปีหน้า
โอ้
อ๋อ
ใส่สีอะไร
เออ
ใส่สีอะไร
เออ
ต้องได้สีนั้น
แต่กระเป๋าเราต้องแปดแสนห้านะ
ได้ก็ดี
โอเค
เออ
โอเคค่ะพี่อ้ำ
ขอบคุณค่ะพี่อ้ำ